อยากได้ที่หาผลปีศาจจังเลย อ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า
ผมขอแนะนำ Crystal Shop ร้านขาย Robux rate 6ขั้นต่ำเพียง 1 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีเกมให้คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ
อยากได้ปีกจังเลยอ่ะ อ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า
ผมขอแนะนำ Reaper X Shop ขั้นต่ำเพียง 1 บาทเท่านั้น ลิงก์เว็บใต้คลิปเลยนะครับ
Believe the time is always forever, and I always be here. Believe.
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่ผมกันนะครับในเกม Roblox แบบที่ชื่อว่า Blox Fruits นะฮะ วันนี้เนี่ยเรามาแปลกหน่อยครับ คือผมอยากรู้ว่าไอ้เพลงในเนี้ยมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ผมก็เลยจะลองเปิดทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ ทุกที่ผมจะปิดนะ ตั้งแต่ทำคลิปมาผมปิดตลอดเลยครับเพราะว่าผมกลัวได้ลิขสิทธิ์ครับผม แต่คลิปนี้ผมอยากจะลองดูว่ามันติดหรือเปล่าเนาะ โอเคผมวันนี้ผมจะมารีวิว ไม่ใช่รีวิว สอนซื้อทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับหมัด เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำดาบไปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะทำหมัด และผมเชื่อว่าบางช่องนะครับ หมัดนี้อาจจะไม่เคยรีวิวครับ ก็คือนี่แหละครับ Combat ทำไมใช่ไหมครับ เพราะว่าอันเนี้ยคือถ้าเกิดสมมติว่าเราเปลี่ยน อ่ะ เราเปลี่ยนเป็น Black Leg ใช่ไหม เราไม่สามารถกลับมาใช้อันนี้ได้ครับ Combat อะผมหาวิธีแล้วว่ามันทำไม่ได้ หรือใครทำได้นะครับเป็นไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แต่ตัวผมทำไม่ได้นะครับ ก็เริ่มเกมมาก็จะมีให้นะครับอันนี้ เดี๋ยวเราไปดู skill Z กัน ก็นี่ครับ ไม่มีอะไรหรอกมันก็เนี่ยมันก็โง่ๆอ่ะ มันก็ของเริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็นรหัสไก่ของผมนะ พอดีนึกขึ้นได้ว่ามีรหัสไก่นะครับ ก็เลยเอามานะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาแค่ Grand Line อย่างเดียวนะครับ ผมจะไม่ยุ่งกับ New World นะครับ กลับไปยุคนู่นยุคปีที่แล้วครับ ที่ยังไม่มี New World นะครับ แต่คลิป New World ตามมาแน่นอนครับผมนะ วันนี้เอาคลิปนี้ไปกินกันไปดูกันก่อน ไปกินอะไร คลิปกินได้ด้วยเหรอวะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปกันก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าผมต้องเปลี่ยนรหัสนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอครับ โอเค ตอนนี้เรากลับมาในรหัสหลักนะครับ นี่นะครับ เป็นขาดำซันจินะครับ สามารถซื้อได้ที่เกาะบากี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ตีบอสให้ดู1ตัวนะครับ เป็นเชงคูดนะครับ โอเค นี่นับตรงนี้นะ รู้แล้วแหละเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปตีเชงคูสกันนะฮะ โอเคครับผม โอเค เดี๋ยวเรา spawn เลยแล้วกันนะเดี๋ยวเรา spawn บอสแล้ว50 Robux โอเค <laughs> หน้าเชงคูเปลี่ยนไปมากเลยครับโอ้ยโอ้ยมา ขาไฟนะครับ ต้องกดขาไฟครบ100รอบนะครับ มันถึงจะเปลี่ยนเป็นขาไฟอย่างนี้นะ ไม่ได้ใช้นานด้วย ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ตาย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู คาราเต้มนุษย์เงือกกันนะครับไป โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงที่เกาะมนุษย์เงือกนะครับ Underwater City นะครับ เดินมาข้างหลังนะครับ ตรงนี้จะมีทางไปนะครับ เอาเฮ้ย อ๋อ เดี๋ยว มันทำเงาอย่างนี้ทำไมอ่ะ ผมไม่ได้มานานนะครับ แล้วก็เดินเข้าไป ตรงนี้นะครับ เนี่ยไปเจอกับ Water Kung Fu Teacher นะครับ นี่นะครับ โอเค เนี่ยถ้า โอเค น่าจะรู้แล้วล่ะนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตี บอสกัน โฮดี้ใช่ไหม ชื่ออะไร มันชื่อว่าโฮดี้โจนใช่ไหม ไม่รู้ครับ มา ผมชอบกระสุนน้ำมากอะ โคตรชอบกระสุนน้ำอะ มา แปลร่างแล้ว มา เปิดทางคลิป นี่กระสุนน้ำปีอย่างเหมือนแบบพลังขึ้นเต่าอ่ะ เอ้ยไม่ใช่เหมือน Final Flash ของเบจิต้า ตายแล้ว ง่ายครับ คลิปนี้ง่าย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวท้ายกันนะครับ ของในแกนไลน์นะครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ที่ อิเล็กโตกันดีกว่านะครับ โอเคไปกันเลยครับผม โอเคครับ เรามาถึงที่นะครับ ตรงหินข้างหลังนะครับ จะมีร้านขายนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตีก็อดเอเนลกันนะครับผม ไหนวะ อ๋อได้ไง นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตีก็อดเอเนล แม็กไซแอนทริสนะ โอเค โอเค เราไปก็อดเอเนลกันดีกว่า โอเคครับเรามาถึงที่นี่แล้ว ทุกครั้งนะครับที่ผมจะตีบอสก็อดเอเนียเนี่ยผมต้องรับ quest ไม่รู้ทำไม ไม่เป็นไรไม่รู้ต้องรับ โอเค จริงๆอะว่าจะตีไปตีหนวดขาวเว้ยแต่ว่าแบบมันเกิดช้าครับเกินไปอ่ะ โอเคมาเฮ้ยตีไม่เข้าเลย อ๋อ หรือเปิดฮาคีครับตีไม่เข้า โอเคได้อยู่มา ล็อกขา โอ้ย โอ้ยหลบหลบหลบ มาเข้าต่อ มา มา หลบ ช็อตไปดิช็อตไปดิ ช็อตไปดิ มา มาดิ ตายครับโอ้โหง่าย ประมาณนี้นะครับสำหรับ ท่าในแกนไลน์นะครับแต่ว่าใน New World เนี่ยยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำรวมกันนะครับจะเป็น New World เนี่ยจะเป็นทั้งดาบ แล้วก็ เมลีเลยนะครับคลิปเดียว นะฮะเพราะว่ามันมีน้อยครับท่าเนี่ยท่ามีน้อยมาก ท่ามันมีแค่ Super Human แล้วก็ Dragon Cloud เนาะ โอเคผมก็ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลย นะครับผมอ่านทุกเม็ดเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายผมเย่ นี่อย่าช็อตก่อนเลยจังหวะไหน เอาล่วง
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.